สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องกระแส สตอรี่ คลิปนี้ก็หยิบเอาโพสต์ของน้องต้าวหยองมาฝากนะคะ เจอกันวันนี้ก็ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นวันครูนะคะ แล้วก็เป็นวันดีมากๆของน้องต้าวหยอง น้องต้าวหยองก็ได้โพสต์ข่าวดีให้ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ได้ชื่นชมกันเนาะ วันนี้น้องต้าวหยองก็ได้ไปที่อำเภอนะคะ อำเภอเมืองขอนแก่นเนาะน้องก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ทะเบียนบ้านพ่อเอ๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้น้องก็โพสต์ เฟซบุ๊ก เป็นคนสาวัตถีแล้วครับ ก็ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ก็ร่วมแสดงความยินดีกับน้องต้าวหยองกันอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ สำหรับการที่น้องต้าวหยองได้ย้ายมาเป็นหนุ่มขอนแก่นมาเป็นผู้บ่าวสาวัตถีแบบเต็มตัวแล้วค่ะ คือย้ายเข้ามาอยู่ทะเบียนบ้านพ่อเอ๊ะเนาะบ้านเลขที่ สี่สามเก้า หมู่หก ตำบลสาวัตถี อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็เป็นหนุ่มขอนแก่นเต็มตัวแล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีกับน้องต้าวหยองด้วยนะคะ ที่ได้มาเป็นลูกพ่อเอ๊ะแบบเต็มตัวแล้ว เพราะความดีที่น้องทำนะคะ เป็นเพราะน้องเป็นเด็กดีกตัญญูรู้คุณพ่อแม่นะคะ รู้จักตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด แล้วก็พ่อแม่ ที่ ให้ชีวิตใหม่กับน้องนะคะ ซึ่งก็เป็นพ่อเอ๊กับแม่รักนะคะ แล้วก็เป็น เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆนะคะ เวลาดูทีไรแบบ อยู่ด้วยกันทั้งครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของครอบครัวน้องต้าวหยองทางกาฬสินธุ์หรือว่าครอบครัวพ่อเอ๊ะแม่รักนะคะ ที่สาวัตถีเนาะ ทั้งสอง สองครอบครัวนะคะ คือแบบมองแล้วมันมีความอบอุ่นอยู่ในใจนะคะ มัน มันบอกไม่ถูกค่ะ รู้ได้ถึงความ ความรักแล้วก็ความเอ็นดูนะคะ จากพ่อเอ๊ะและก็แม่รักเนาะที่มีต่อน้องนะคะ แล้วก็พี่ๆนะคะ ที่แบบ มองแล้วเรามีความสุขค่ะ เวลาเห็นทุกคนอยู่ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ถือว่าน้องเป็นบุคคลที่โชคดีมากๆนะคะ ที่แบบ ได้เจอ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องต้าวหยองนะคะ ที่ได้เป็นลูกพ่อเอ๊ะแม่รักอย่างเต็มตัว ได้เป็นคนสาวัตถีเต็มตัวแล้วค่ะ ขอขอบคุณ ทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องกระแส สตอรี่ด้วยนะคะ